ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเข้าโหมด auto ของแก๊สแล้วนะ แก๊สของผมที่ติดไปนะเป็นยี่ห้อของ Versus นะครับเนี่ยเข้า auto แล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้เขาเข้าแก๊สนะ ผมจะเร่งเครื่องนิดนึง อ่า ไม่ยอมเข้าเลยนะครับ นี่เขาก็จะกระพริบอยู่แบบนี้นะ อ่ะไม่ยอมเข้าเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาเช็ค solenoid ที่ถังกันนะครับ เหมือนจะไม่ได้ยินเสียงมันทำงานเลยนะเดี๋ยวไปดูกัน ว่าจะเป็นที่ solenoid หรือเปล่านะครับเดี๋ยวปิดไว้ก่อน ป้าบโอเค เราก็จะลองถอดคอยนะครับ หรือว่า solenoid นะ solenoid ที่ถังนะครับ ออกมาวัดดูว่ามันเสียหรือเปล่านะ เนี่ย อันนี้คือของใหม่นะครับ เนี่ย สียังแดงสดๆอยู่เลย อันนี้ของเก่านะ สีเหมือนคอยเขาจะไหม้นะครับ เนี่ยดำปี๋เลย อ่ะ นี่มิเตอร์นะครับ เราก็ปรับไปที่ เราจะเช็คโหมดเช็คโอห์มนะ นี่ เราก็จะลองมาวัดดูนะครับ ว่ามันเสียจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะลองวัดของใหม่นะครับ นี่ สิบเจ็ด สิบแปดจุดสอง สิบเจ็ดจุดเก้านะนี่ประมาณนี้ อันนี้ของใหม่นะครับ มิเตอร์นะลองตีดเลยนะส่วนตัวที่คิดว่าจะมีปัญหานะนี่ตัวนี้ ป้าบ เงียบกริบนะครับนี่ แสดงว่าคอยข้างในเขาน่าจะไหม้นะครับเนี่ยเป็นรอยดำเลย น่าจะขาดแล้วนะ เออโอเค เดี๋ยวมาลองใส่ตัวนี้เข้าไปนะ แล้วก็มาดูกันว่าแก๊สเราจะเข้าได้หรือเปล่านะครับเนี่ย โอเค ไปลองกันเลย นี่นะครับ ใส่ของใหม่เข้าไปเรียบร้อยนะ ก็ดูให้ดีๆนะครับ มันก็จะเป็นสายสีแดงกับสีเขียวนะ นะครับ สายสีแดงให้เสียบเข้าไปที่ขา สิบสอง โวลต์นะครับเนี่ย ส่วน สายสีแดงนะครับให้เสียบเข้าไปที่ขา สิบสอง โวลต์นะ ส่วนสายสีเขียวให้เสียบไปที่ขาหมายเลขสามนะครับ ก็ดูดีๆนะ ถ้าเสียบผิดมันอาจจะช็อตหรือว่าไม่ติดได้นะครับเนี่ย นี่ใส่เข้าไปแล้ว ก็ใส่ solenoid ที่ถังกลับเข้าไปเรียบร้อยนะ เปลี่ยนของใหม่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเข้าแก๊สให้เราหรือเปล่า สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ก็เข้า auto นะ เดี๋ยวเร่งเครื่องสักนิดนึง อ่ะเสียง solenoid ทำงานแล้ว เข้าแล้วนะ ไฟหยุดกระพริบแล้ว เข้าแล้วนี่ เรียบร้อย โอเค สรุปนะครับก็เป็นที่คอยตัวนี้นะ หรือว่า solenoid ถังนั่นเองนะ ก็เวลาถอดนะก็ดูให้ดีนะครับเนี่ยสายสีแดงเนี่ยให้เข้าเป็นขา สิบสอง โวลต์ตรงนี้นะครับ ส่วนส่วนสายดำเขียวเนี่ยเป็นไฟลบนะศูนย์โวลต์นะ เข้าที่ขาหมายเลขสามตรงนี้นะ เข้าให้ถูกนะครับ เดี๋ยวมันจะช็อตหรือว่าไม่ติดได้นะ ถ้าใส่ผิดนะ ระวังกันด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝาก ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย ลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ